สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้เบิดชัยก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้วนะครับทำไมต้องสวยด้วย <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะเมื่อวานก็มีภารกิจนะครับ ติดเล่นดนตรีตอนกลางวันนะครับ รับงานนอกนะครับนอกงานนอกงานกลางวัน วันนี้ก็กลับมาแล้วครับผมนี่ บอนสีสวยๆเลยนะครับ นี่ด่างสวยมาแล้วนะครับ นี่ครับมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ วันนี้ ก่อนอื่นก็ขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็ เมาเมานะครับ แบบโอนส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะครับ ห้าสิบ บาท แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ เมาเมา แปดสิบ บาท ส่งแฟลชเอ็กเพรสคือเก่า มาวันนี้เรามาเริ่มกันเลยเนาะโอ้บอนสีนี่โวคาโน่นะเนี่ยด่างสวย ดู โอ้โห ใบนี้เปิดมาด่างแบบสวยงามเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันเลย เริ่มกันที่ต้นแรกครับทุกท่าน ต้นแรกก็จะเป็นนี่ครับบอนสีรักเอย แยกหน่อสวยๆเลยครับผมรักเอยกระถางนี้ครับ นี่ แยกหน่อรักเอยแยกหน่อสวยงามมาก รักเอยกระถางนี้ครับเอาไปที่หนึ่งร้อย แปดสิบ บาทนะครับ รักเอยหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นรักเอยต้นฉบับนะครับ ผม F มาจากสวนที่เขาตั้งชื่อเลยนะครับ สวนของอาจารย์มงคลน่ะ ผม F มาตอนนั้นนะครับเนาะรักเอยของผมก็จะเป็นนี่ครับต้นฉบับเลย เหลืองแดงนะครับ รักเอยของผมเข้าเหลืองแดงมาแล้ว นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต้นนี้แยกหน่อด้วยนะทุกท่าน นี่ครับรักเอยแยกหน่อหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ อ่ามีต้นเดียวด้วยนะ <laughs> ต่อไปกระถางที่สองครับทุกท่าน กระถางที่สองเป็นบอนสีที่ทุกท่านถามหามาเยอะมากนะครับสำหรับบอนสีเพชรเจ็ดสีนะครับ กระถางนี้ ด่างสวย ด่างสวยมาก ด่างสวยจนแบบอันนี้เผือกอะแต่ใบนี้ไม่เผือกแล้วนะครับ เพชรเจ็ดสีกระถางนี้เอาไปที่แปดสิบ บาทนะครับ เพชรเจ็ดสีแปดสิบ บาทครับผม ต้นโตแล้วนี่ ด่างสวยด้วย เพชรเจ็ดสีกระถางนี้ด่างสวยกระดูกชัดเจนมาแล้วนะครับ นี่ขอบใบสีแดง เอาไปเลี้ยงให้มันโตอีกนิดก็มันจะมีเมล็ดสีแดงเข้านะครับ สวยงามนะครับ เมล็ดสีแดงเข้าเดี๋ยว ดูให้ดูต้นต้นต้นพี่ดีกว่าสิ ต้นแม่คือล้มไปละ ต้นพี่นะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ผ่าเลย นี่เพชรเจ็ดสีนี่ครับ เห็นไหม บอนสีที่แบบโอ้โหคนถามหามาเยอะมากเพชรเจ็ดสีของผมนี่ไง นี่ครับ อันนี้น่าจะมีหัวโตแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยผ่านะครับนี่ มันจะมีเม็ดสีแดงเข้านะครับสำหรับเพชรเจ็ดสีนะครับ เป็นบอนด่าง บอนด่างยุคแรกๆ <laughs> ด่างแรยุคแรกๆเลยนะครับ เพชรเจ็ดสีเนาะเอาไปที่แปดสิบบาทนะครับ ต่อไปครับผม กระถางต่อไปเป็นนี่ครับทรัพย์พูนผล ทรัพย์พูนผลนี่ ใครอยากมีเศรษฐีสันนะซี่สันนะซี่ <laughs> ใครอยากเป็นสิใครอยากมีอะไรหรอนี่ครับทรัพย์พูนผล กระถางนี้ด่างสวยครับทรัพย์พูนผลกระถางนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับผม ด่างงามด่างสวยทรัพย์พูนผลหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับทรัพย์พูนผลกระถางนี้ ด่างสวยจริงๆนี่ครับ หนึ่งร้อยบาทครับทรัพย์พูนผล ต่อไปครับ นี่ครับโวคาโน โวคาโนกระถางนี้แปลกมาก ใบแรกมาด่างแบบนี้นะครับแล้วก็ใบต่อๆไปก็ไม่ด่าง แล้วพอใบนี้เปิดมาด่างสวยเลยนะครับ โวคาโน กระถางที่หนึ่ง นี่โวคาโนกระถางที่หนึ่ง กระถางนี้ขอที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โวคาโนกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่มันด่างสวยเลยนะใบเนี้ยด่างสวยมากนะครับ โวคาโนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ ด่างสวยจึ้งเลย ต่อไปโวคาโนกระถางที่สอง อันนี้ยิ่งสวย นี่ โวคาโนกระถางนี้สวยมากครับอันนี้ ด่างมาทั้งสองใบเลยนะครับผม โวคาโนกระถางนี้ขอที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับโวคาโนกระถางนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะทุกท่านคือผมก็ขายไม่แพงอ่ะ <laughs> แต่ต้นต้นก็สองใบโตๆแล้วผ่าชิ้นใหญ่โอ้ทุกท่านดูลม ลมหนาว ลมหนาวโอ้ตายแล้วตายแล้ว ใบงงใบงอหมดแล้วมั้ง <laughs> เนี่ยครับลมหนาวมาแล้วนะครับ นี่ครับหน้าหนาวเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วสำหรับ ทางเหนือนะครับเนาะทางจังหวัดเชียงรายนะครับนี่โวคาโนกระถางที่สอง อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับทุกท่าน สวยงามครับ สวยงามสวยงามโวคาโนไม่แพงแล้วนะ เมื่อก่อนแพงมาก <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ราคาจับต้องได้นะครับเนาะนี่ครับมีสองกระถางนะครับ สำหรับโวคาโน ต่อไปครับผมมณีล้อมเพชรแผลง มณีล้อมเพชรแผลงกระถางนี้ก็แปลก ผมกะจะเอาทิ้งแล้วนะเพราะว่ามันไม่ด่าง นี่แต่เปิดใบล่าสุดมาด่างนะครับผม มณีล้อมเพชรแผลงกระถางนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทพอครับ เจ็ดสิบบาทครับมณีล้อมเพชรแผลง นี่ด่าง <laughs> ใบอื่นมันไม่ด่างแต่มันด่าง มันด่างใบเบี้ยมันตั้งแต่แรกนะครับนิดนึงนะครับนี่ ผมก็เอามาเลี้ยงเอา แต่มันก็ไม่ค่อยด่าง แต่พอใบนี้เปิดมามันด่างนะครับ นี่แหละครับบอนสีเนาะ ถ้ามันมีเชื้อด่าง ยังไงมันก็ด่างนะครับ เขาถึงเรียกว่าสายลุ้นนะครับ นี่ อันนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทพอนะครับสำหรับ มะนีล้อมเพชรแผลงนะครับ ต้นโตเลยดู ด่างสวยนะครับ ต่อไปครับผม เทพเทวาทุกท่าน นี่ มีกันหรือยัง ไม่ค่อยมีนะ เทพเทวา อ่า คือคนเขาน่าจะลืมกันอะ ลืมว่ามีบอนสีต้นนี้อยู่นะครับ เทพเทวา แผลงมาจากชายชนนะครับเนี่ย เทพเทวา กระถางนี้เอาไปที่ อ่า เทพเทวา เทพเทวา ป้ายสวยด้วย เอาไปที่แปดสิบบาทแล้วกันครับ เทพเทวาเนาะ เทพเทวาแปดสิบครับ ป้ายสวย นี่ครับ ป้ายแดงนะครับ เนี่ย เทพเทวา เขาน่าจะลืมกันแล้วล่ะ <laughs> ว่ามีบอนสีต้นนี้อยู่นะครับ นี่สองใบสวยๆ เทพเทวาแปดสิบบาทครับ นี่ครับ ผมก็ขายประมาณนี้แหละเนาะ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยกว่าบาทตามหน้าไม้นะครับ ตามหน้าไม้ อันนี้เทพเทวาป้ายแดงสวยๆนะครับ นี่เขียว กระดูกแดงนะครับ แล้วก็พื้นใบสีเขียว ก้านดำนะครับ แล้วก็ป้ายสีแดงเข้ามานะครับ คล้ายๆชายชนแหละ เขาเขาแผลงมาจากพวกชายชน พวกอัปสรสวรรค์นี่แหละเนาะ เทพเทวาแปดสิบบาทครับ ต่อไปครับผม มณีล้อมเพชรครับ มณีล้อมเพชรด่างสวยด้วย ดู โอ้โห มณีล้อมเพชรต้นนี้ ด่างสวยมาก ใครยังไม่มีมณีล้อมเพชรแบบ หน้า original หน้าด่างนะครับ ต้องกระถางนี้เลยนะครับ มณีล้อมเพชร กระถางที่หนึ่งครับผม เอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเว้ย ทำไมมณีล้อมเพชรแพงจัง อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรด่างนะครับ ทุกท่าน นี่ ของผมจะเป็นหน้าออกดำๆชมพูนะครับ นี่ original เลย มาแล้วนะครับ ท่านไหนที่รอมณีล้อมเพชรด่าง original นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ กระถางนี้นะครับเนาะ กระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ต่อไปมณีล้อมเพชรอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ด่างสวยเลยเห็นไหม นี่ครับ ความด่างของเขา มณีล้อมเพชรนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับ กระถางที่สอง นี่ความด่างของมณีล้อมเพชร นี่ครับดู เนี่ยมณีล้อมเพชรด่างนะครับ จริงๆเขาด่างแบบนี้แหละ สวยมากเลยนะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ สำหรับ มณีล้อมเพชรครับผม นี่ สวยงามสวยงาม อ่ะ มีสองกระถางมณีล้อมเพชร ต่อไปครับผม นี่ หลวงตาเมือง คัดหน้าสวยๆมาให้เลย นี่ครับหลวงตาเมือง หน้าสวยด่างสวยเลยนะครับผม นี่หลวงตาเมืองด่างสวย พร้อมเป็นแม่พันธุ์เลยด่างสวยมาก สวยงามด้วย เออ หลอดใหม่ออกมาแล้วนะครับเนี่ยหลวงตาเมือง ใครยังไม่มีหลวงตาเมืองด่างสวยๆเอาไปครับผม กระถางนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับหลวงตาเมืองกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะ นี่ครับทำยากมากหลวงตาเมืองทุกท่านไปดูเหอะเขาขายกันแพงมากนะ ใครยังไม่มีก็มาเอาที่เบิดชัยนะครับร้อยแปดสิบบาทเองเออร้อยเก้าสิบบาทเอง <laughs> หลวงตาเมืองกระถางนี้สวยครับผมต้นโตนะ สูงแล้วนะครับนี่ ต้นก็ไซส์กระถางสี่นิ้วนะครับพอได้เนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหลวงตาเมืองกระถางที่หนึ่ง ต่อไปหลวงตาเมืองกระถางที่สองครับทุกท่านดู นี่ครับผมความด่างของเขา นี่มีแบบเขียวนะขอบเขียว แล้วก็มีแดงขาวนะครับแล้วก็แดงเข้มเลยนะครับเนี่ย เนี่ยหลวงตาเมือง หน้าเนี้ยหน้าคือแบบหน้า original หน้าจดทะเบียนเลยนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับหลวงตาเมืองมีอยู่สองกระถางนะทุกท่าน มีอยู่สองกระถาง หลวงตาเมืองสวยๆเลยครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่ใครยังไม่มีหลวงตาเมืองห้ามพลาดเลย ผมคัดหน้าสวยๆให้นะครับร้อยเก้าสิบ เอ่อผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาขายกันแพงมากหน้าสวยบางคนก็หืมนะ ก็ไม่ได้พาดพิงเนาะ <laughs> บางท่านก็ไม่ได้คัดหรอก สวยเออสวยออกมานิดหน่อยก็ขายกันแพงมาก นี่ครับเอาของผมไปเลย ผมขายให้ราคาดีมากนะ <laughs> ราคาดีมากต่อไปครับผมอีกต้นหนึ่งครับนี่ เพชรพระนคร นี่ครับเพชรพระนคร กับทรัพย์พูนผลต่างกันนะนี่ก้านดำพลึบมาแล้วเพชรพระนครเขาจะออกดำแดงนะครับนี่เริ่มดำแล้วเห็นไหม เพชรพระนครกระถางนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับดูสิ ผมขายเพชรพระนครร้อยสามสิบแล้วก็ด่างสวยด้วยอ่ะ เออมีที่ไหน <laughs> นี่ครับเพชรพระนครหนึ่งร้อยสามสิบเนาะด่างดีด่างสวยเลี้ยงมาโตๆนี่สวยมากเป็นบอนสีด่างที่ใบใหญ่แล้วก็สีดำนะครับเข้มนะครับแล้วก็ด่างแดงชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มาครับผม สองต้นสุดท้ายวันนี้เป็นกระถางใหญ่ กระถางใหญ่ๆเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับทุกท่านมณีจันทร์ ห้าจุดห้า นิ้วเนาะ มณีจันทร์กระถางนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับมณีจันทร์ร้อยแปดสิบ นี่ดูด่างเม็ดชมพูมาแล้วนะครับ อันนี้สีเหลืองเริ่มเข้าละด่างฮาบเลย ด่างสวยนะครับเนาะ มณีจันทร์นะครับนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับมณีจันทร์ ต่อไปครับผมณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ด่างสวยนะครับณเมืองนนท์กระถางนี้ด่างสวยจริง แยกหน่อไม้แยกหน่อดูความด่างของเขา กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับทุกท่าน แยกหน่อนะครับณเมืองนนท์กระถางนี้เอาไป ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นโตๆแยกหน่อสวยๆเลยนะครับ ดูความด่างของเขา โอ้โหณเมืองนนท์ด่างสวย หายากนะณเมืองนนท์หน้าด่างสวยแบบเนี้ย นี่ครับมีที่นี่เลยเอาไปใส่กระถางเก้าขึ้นเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ เอาละครับเนาะวันนี้ก็แค่นี้นะครับมีประมาณนี้แหละนะครับในการแบ่งปันบอนสีของเบิดชัยนะครับ ก็ราคาก็พอได้นะครับเนาะย่อมเยาอยู่ คัดหน้าสวยๆไม้หัวพอดมาให้เลยนะครับนี่ครับแต่ละต้นด่างดีด่างสวยทั้งนั้น ราคาก็ไม่แพงเอาละครับสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้เลยนะครับผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับมุมซ้ายมือของทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับเบิดชัยบอนสีลากันไปก่อนสวัสดีครับ